ครับสวัสดีนักสะสมและศึกษาพระเครื่องทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับน้าลึกเมืองช้างตามหาพระแท้ ครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายน 2567 นะครับก็เป็นวันหยุด สำหรับหลายๆท่านนะครับ ก็สำหรับวันหยุดวันนี้ก็เดี๋ยวมา ส่องพระแล้วก็ศึกษาพระด้วยกันนะครับ ในช่วงที่ท่านกำลังหยุดพักผ่อน โอเคครับก็วันนี้ได้เป็นพระกริ่งนะครับมาให้ ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเอาออกจากซองมานะครับเพื่อมาศึกษาและก็ส่องนะครับ ครับก็เป็น พระกริ่งสวยๆงามๆนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ พระกริ่งรุ่นนี้ครับก็จะเป็น พระกริ่ง72พรรษานะครับ ของในหลวงของเรานะครับก็คือ ในหลวงรัชกาลที่9นะครับได้ทำการ จัดสร้างเพื่อให้กราบไหว้บูชากันนะครับ ก็ พระกริ่งรุ่นนี้ก็จะเป็นการจัดสร้างตั้งแต่ปี 2542 นะครับก็เป็น กริ่ง6รอบสำหรับ ประชน มายุครบ6รอบของในหลวงรัชกาลที่9นะครับหรือว่า72พรรษานั่นเองนะครับ ก็จะมีการจัดสร้าง แล้วก็ปลุกเสกโดยเคจิคณาจารย์ทั้งหมด684 รูปนะครับหรือว่า684 เคจิคณาจารย์ทั่วประเทศนะครับก็คือมีการคัดเลือกแต่ละ จังหวัดนะครับจังหวัดละ9รูปนะครับเพื่อมาทำการปลุกเสก แล้วก็ร่วมพิธีในการจัดสร้างพระกริ่งรุ่นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูลักษณะแล้วก็ รูปแบบการจัดสร้างและเอกลักษณ์ของพระกริ่งรุ่นนี้นะครับ ว่ามีความสวยสดงดงาม ยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ครับด้านหน้าก็จะเป็นการจัดสร้างแบบ ที่เรียกว่า พระพักแบบไทยๆหรือว่าใบหน้าแบบไทยๆนะครับ ก็จะมีรูปแบบลักษณะการนั่ง เป็นท่านั่งนะครับหรือว่าประทับบน บัวคว่ำบัวหงายนะครับ นี่ครับบัวคว่ำบัวหงาย ลักษณะรายละเอียดแล้วก็ รูปแบบ จะมีความคมชัดนะครับ ดูง่ายนะครับสำหรับพระกริ่งรุ่นนี้ มีความ ก็ถือว่าเก่านะครับถ้าเกิดเป็น รูปแบบการจัดสร้างที่ เนื้อหาสาระที่ เราตีกล้องลงไปก็จะมีความเก่า เดี๋ยวผมจะขยาย ให้ดู ผิวของ พระกริ่งรุ่นนี้ครับอันนี้ครับก็จะมี เป็นทองแดงนะครับเป็นทองแดงที่เก่าๆอยู่ด้านใน ก็จะเป็นเนื้อโลหะนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ ทำให้ดูมีความเก่านะครับ หรือว่าเป็นทองแดงรมดำนั่นเองครับ บางจุดบางที่ก็จะมี รมดำที่หายไปนะครับ ทำให้เห็นเนื้อของ เนื้อพระนะครับเป็นทองแดงอยู่ด้านใน ออกแดงแดงนวลนวล เหลืองๆนะครับ มีความสวยสดงดงามสำหรับ ผิวของพระ นะครับ อาจมีคราบเบ้าอยู่ด้านใน เป็นบางจุดบางที่นะครับดูง่ายนะครับ ก็จะมี นิ้วมือที่คมชัดนะครับ นะครับเป็น หัวแม่มือก็จะมีความยาว เป็นเอกลักษณ์ของ พระรุ่นนี้นะครับ มีนิ้วที่ชัดเจนทุกนิ้ว ทั้งสองข้างนะครับมีร่องลึกนะครับมีการแกะรายละเอียดที่ สวยงามมากนะครับทำให้ดูความชัด มองเห็นถึงด้านใน ดูจีวรนะครับก็มีความคม ก็เป็นธรรมชาติของพระกริ่ง หรือว่า รูปหล่อนะครับ ครับลักษณะของ ใบบัวก็จะมีความคม นี่ครับ มีความคมทุกใบ แล้วก็มีเม็ดนะครับที่เป็น เม็ดกลมๆอยู่บน ฐานบัวนะครับก็จะ คมทุกเม็ดนะครับ ก็คมประมาณนี้ครับสำหรับธรรมชาติของ รูปหล่อหรือว่า พระนะครับพระกริ่งนะครับที่มีการหล่อขึ้นมานะครับ ดูความเก่าดูคราบเบ้าที่อยู่ด้านในนะครับ ดูง่ายครับสำหรับพระกริ่งรุ่นนี้นะครับ ผิวของ ธรรมชาติของ ผิวพระก็จะมี เป็นย่นๆนะครับเหมือนเต้าหู้นะครับ ตรงร่องจีวรก็จะมีคราบ เป็นคราบเบ้านะครับอยู่รอบๆหรือว่าตามเส้นของจีวรนะครับ ครับดูเม็ดผสมนะครับก็มีความคมชัดทุกเม็ดนะครับมีร่องลึก แต่ละเม็ดก็จะมีร่องลึกนะครับมองเป็น เม็ดเม็ดนะครับ มีความคมชัดดูง่าย เกษานะครับก็จะมี รูปแบบที่ คมชัดลึกแล้วก็เป็นมิตินะครับ ครับใบหน้าก็มีความคมชัดนะครับ ถ้ามีการ หงายดูนะครับหรือว่า พลิก ให้องค์ท่านนอนนะครับก็จะเห็น ตรง นี่ครับตรงลำคอหรือว่าตรงคางนี่มีความคมลึกลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันแบบ ชัดๆอีกทีหนึ่งครับ เผื่อว่าทุกท่านต้องจดจำหรือว่า พิจารณาได้ง่ายนะครับ นี่ครับ โอเคครับก็ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ครับด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู ด้านหลังกันนะครับ ครับด้านหลังก็ถ้าดูด้วยตาเปล่าก็จะมีรูปแบบลักษณะ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวดูใกล้ๆกัน นะครับมาดูใกล้ๆ โอเคครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับเม็ดผสมที่มีความคมชัดแล้วก็ ร่องลึกสำหรับแต่ละเม็ดของ เม็ดผสมนะครับก็จะมีร่องลึก ทุกเม็ดก็จะมีความชัดเจนนะครับ นี่ครับก็เป็น ลักษณะธรรมชาติของ ผิวพระที่มีการ หล่อขึ้นมา โดยที่ว่าเป็นมวลสาร โลหะผสมก็จะเป็น คราบหรือเป็นจุดดำๆเป็น ลายๆนะครับ แล้วก็ผิวพระก็จะเป็นแบบ ย่นๆหรือว่าเป็น ร่อง ขรุขระนะครับเหมือน ผิวมะกรูดนะครับ นี่แหละครับเป็นธรรมชาติของผิวของ พระหล่อหรือว่าพระรูปหล่อนะครับ ตรง สังกติก็จะมีร่องสังกติก็จะมีคราบเบ้า อาจจะหลุดไปบ้างครับ ก็ยังมีนิดๆหน่อยๆให้ทุกท่านได้เห็นอยู่ ครับก็มี รมดำที่หลุดร่อนหรือว่า จางหายไปบ้างนะครับ ด้านหลังก็จะเยอะนิดหนึ่งเพราะว่า พระองค์นี้ก็จะต้องอยู่ในกล่องแต่ถ้าเอาออกมาสัมผัสได้เยอะก็รมดำก็จะหายไปนะครับ แต่ก็มาดูแล้วก็จะมีความ คลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ดูเก่า แล้วก็ ทำให้เรารู้สึกว่าพระองค์นี้นะครับ ดูสวยสวยงามเหมือนพระเก่า ครับด้านหลังก็จะมี การตอกโค้ดนะครับ อันนี้ครับ เป็นโค้ดเลข9นะครับ ตรงนี้ครับ ก็เป็นธรรมชาติในการ ตอกโค้ดนะครับอาจจะชัด บ้างไม่ชัดบ้างหรือเป็น เลข9ที่ สมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างนะครับเพราะว่าเป็นการตอกมือนะครับ อาจจะไม่ชัดแต่จะต้องมีความคมนะครับ ครับมีเส้นคมๆนะครับ เพราะการตอกหรือว่าการกระแทกลงไปกับ เนื้อผิวของพระนะต้องมี ความคมหรือว่าเป็นร่องคมๆนะครับ นี่ครับ โอเคครับสำหรับ การตอกโค้ดก็พระองค์นี้ก็ ไม่ค่อย ชัดเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีความคมนะครับเพราะว่า ยังเห็นเป็นเลข9อยู่นะครับ ครับจะมีเส้นคมๆ ตรงร่องนะครับตรงร่องขีดตรงกลางเลข9นะครับ ก็จะมีคราบเบ้าหรือว่ามีเศษฝุ่นเข้าไปอยู่ด้านในนะครับ ก็ทำให้เหมือน อาจจะไม่คมชัดมากเท่าไหร่นะครับ แต่โดยธรรมชาติก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการต่อโค้ด ด้วยมือ ครับก็สำหรับโค้ด เลข9ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีเหมือนกันนะครับสำหรับ บัวคว่ำบัวหงายนะครับ โอเคครับก็ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู ใต้ฐานนะครับว่ามี การ ตอกโค้ดหรือว่าการ ทำสัญลักษณ์ไว้ยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ครับถ้าเกิดดูตาเปล่าก็ประมาณนี้นะครับดูตาเปล่า ลองไม่ขยายนะครับ นะครับถ้าเกิดเราส่องแบบ ดูระยะไกลๆก็จะมี รูปแบบลักษณะประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็ ใต้ฐานก็จะมีการต่อโค้ดนะครับ คำว่าภปรนะครับ เป็นเอกลักษณ์หรือสัญลักษณ์ของ สำหรับ ในหลวงหรือว่ารัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ โอเคครับก็จะมี การแกะรายละเอียด แล้วก็ มีแกะคำว่า พระพุทธนวะ มหาราชานะครับ ครับยุบฉับ ปริวัติ มงคล นะครับ72 พรรษา ก็คำศัพท์หรือ สรรพนามหรือ คำที่เป็นศัพท์สูงๆก็อาจจะออกเสียงหรือว่า อาจจะไม่ชัดนิดหนึ่งครับไม่ค่อยถนัด ก็จะมี การแกะพิมพ์ที่คมๆ ตัวหนังสือที่ ชัดนะครับทุกตัวจะต้องชัดนะครับ แล้วก็ ลอง ตะแคงนิดหนึ่งนะครับก็จะมี ครับขอบ ชัดๆนะครับเป็นขอบตั้งๆนะครับ สำหรับตัวหนังสือนะครับ ก็ตัวหนังสือก็จะเป็นแท่งๆนะครับ เรียงกันเป็นระเบียบนะครับไม่สังเกตดีๆก็จะมีความคมแล้วก็ชัดทุกตัวนะครับ นี่ครับ ขอบก็จะไม่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเป็นธรรมชาติในการตอกลงไปนะครับทำให้ ลักษณะการตอก บางจุดบางที่ก็ เรียบร้อยบางที่ก็ ขยายใหญ่หรือแบน ครับเป็นธรรมชาติในการตอกอยู่แล้วนะครับ ตรงด้านในก็จะมี ลักษณะแล้วก็ จุดพิจารณา ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ท่านได้ดูแล้วก็ จดจำรายละเอียดนะครับ โอเคครับก็ส่วน รอบๆข้างก็จะมีรอยตะไบนะครับการเก็บแต่งตะไบ อยู่ โดยรอบนะครับ ก็เป็นการเก็บ รายละเอียดเพื่อให้ฐานมีความเรียบร้อยนะครับ จึงเกิดเป็นเส้น รอยตะไบครับเป็นตะไบละเอียดนะครับ เพราะว่า ในช่วงยุค ปัจจุบันหรือยุคใหม่ นะครับ ใช้เป็นตะไบเรียบนะครับไม่เหมือนสมัย ก่อนๆก็จะมีแค่ตะไบหยาบนะครับ โอเคครับใต้ฐานก็ ประมาณนี้นะครับ อาจจะดูรายละเอียดของโค้ดอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับก็ใต้ฐานก็ประมาณนี้นะครับ การจับอาจจะไม่ถนัดนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่อยากสัมผัสหรือว่าไม่อยากจับตรงเศียร องค์พระนะครับ ก็ทำให้เกิดการ ส่องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ครับก็ พระกริ่งรุ่นนี้ก็จะมีมวลสารที่เป็นมวลสารหลักนะครับในการจัดสร้างก็เป็น มวลสารสมเด็จ นะครับพระสมเด็จจิรดามีการ ผสมมวลสารไปกับพระกริ่งรุ่นนี้ด้วยนะครับ ก็สมเด็จจิรดานี่ก็เป็นมวลสารที่เป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เพราะว่าการจัดสร้างสมเด็จจิรดาต้องใช้มวลสาร ทั่วประเทศนะครับรวมทุกจังหวัดนะครับ มอบให้ ในหลวงของเราในการจัดสร้างครับสำหรับสมเด็จจิรดาก็ถือว่าได้มี มวลสารสมเด็จจิรดากับ พระกิ่งรุ่นนี้ด้วยก็ถือว่า เป็น บุญหรือว่าวาสนานะครับถ้ามีการได้ครอบครองสำหรับพระกิ่งรุ่นนี้ ครับก็จะมีมวลสารอีกมวลสาร หลักๆอีก มวลสารหนึ่งก็คือเป็นมวลสาร สมเด็จพระนางพญานะครับสำหรับ พระกิ่งรุ่นนี้นะครับมีทั้งสมเด็จพระจิรดาและก็สมเด็จ พระนางพญา รวมอยู่ด้วยนะครับก็ถือว่า ถ้าท่านใดมีครอบครองหรือว่าได้เก็บไว้บูชาก็ถือว่าเป็น บุญวาสนามากนะครับโอเคครับก็ พระกริ่งรุ่นนี้ ก็จะ มีการ ออกแบบจัดสร้างนะครับตั้งแต่ ด้านหน้าด้านหลังด้านล่างก็จะมีการจัดสร้างให้คล้ายๆกับสมเด็จที่โด่งดังหรือว่าสมเด็จที่มี ทุกท่านได้ตามหากันนะครับ ถ้าเกิด หาหรือว่าพระกริ่งที่ ยังมีความ เขาเรียกว่าต้นทุนเรายังไม่เพียงพอนะครับพระกริ่งที่แพงๆก็ สามารถใช้พระกริ่งรุ่นนี้แทนได้เลยนะครับ ครับก็ สำหรับวันนี้ก็ น่าจะได้แค่พระกริ่ง 72 พรรษา ของในหลวงของเรานะครับ72 พรรษา ของรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ ก็น่าจะได้ องค์เดียวนะครับวันนี้ ก็ จะมี นะครับพระกิ่งก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี พระพุทธชินราชนะครับเหรียญพระพุทธชินราช สำหรับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ ครับก็มี รายละเอียดที่ดูง่ายนะครับ เป็นพระพุทธชินราช ด้านหน้าเป็นพุทธชินราชด้านหลังก็จะ นี่ครับ ก็เป็นเหรียญ การจัดสร้างใน ช่วงที่เป็นวิสาขะนะครับ พุทธบูชาครับสร้างตั้งแต่ปี 2550 นะครับ มีตาสัญลักษณ์ของในหลวงนะครับ ครับเดี๋ยว สำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็เอามาให้ชมหรือเอามาให้ดูทำไมก็ดูง่ายครับสำหรับเหรียญรุ่นใหม่ นะครับ แต่ว่าเหรียญรุ่นนี้ก็จะเอามา แจกท่านผู้ชมนะครับแจกท่านผู้ชมท่าน ที่เข้ามาชมแล้วก็เข้ามาติดตามนะครับ ก็ถ้าเกิดมี การติดตามถึง 1,000 คนก็จะแจกเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับถ้าเกิดถึง 1,000 ผู้ติดตามก็จะ ผมก็จะเขียนนะครับเขียนเลข ไว้ด้านหลังนะครับ เขียนเลขไว้ด้านหลังถ้าเกิดถึง 1,000 คนเมื่อไหร่ก็จะเอาเหรียญนี้มาแจกนะครับแล้วก็ 1,000 คนแรกที่ทายถูกนะครับคนที่ พิมพ์หรือว่า ทายถูกว่าด้านหลังของพระพุทธชินราชรุ่นนี้ เป็นเลขอะไรนะครับผมก็จะจัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับท่านผู้ติดตาม 1,000 คนแรกนะครับ ก็ ง่ายๆนะครับถ้าทายถูกก็รับไปเลยนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับ แต่ก็ต้อง มีผู้ติดตามสัก1,000 คนก่อนนะครับ ก็ไม่ได้รบกวนทุกท่านมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอยากให้ทุกท่านที่ เข้ามาศึกษาแล้วก็มาชมช่องนี้ก็อยากให้ท่านได้รับความรู้เกี่ยวกับพระที่แท้ๆจริงๆนะครับ โอเคครับก็ถ้าเกิด ถึง 1,000 พลิกเหรียญเป็นของท่านใดนะครับที่ถ่ายถูกก็รับไปแล้วก็ให้ท่านแคปหน้าจอ ที่มีคำว่าติดตามส่งมาในไลน์ของผมนะครับแล้วก็ผมจะส่งให้ท่าน ได้รับฟรีทันทีนะครับ ก็เหรียญรุ่นนี้ก็ มีราคา สูงเหมือนกันครับสำหรับการเล่นหานะครับ ครับก็ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สำหรับ การศึกษาพระแท้นะครับ ก็ได้แค่ องค์เดียวแล้วก็เหรียญเดียว สำหรับผู้ที่โชคดี 1,000 คนแรกที่ติดตามโอเคครับก็วันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามทั้งเก่าและใหม่นะครับแล้วก็ขอบคุณ ผู้สนับสนุนที่เปิดการ มองเห็นให้กับหลายๆท่านเข้ามารับชมและก็ศึกษาด้วยกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ การทำคลิปใหม่ๆให้ทุกท่านได้รับชมและก็ศึกษาด้วยกัน สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ